เบิร์ด เทคนิคสูญเสียดวงใจอันเป็นที่รักอีกครั้งในชีวิตลูกผู้ชาย แม้ว่าจะผ่านไปนานแต่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่สะเทือนใจและยังถูกพูดอยู่เสมอสำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์โดยเธอนั้นเสียชีวิตไปได้หนึ่งปีกว่าๆแล้ว และตอนนี้แตงโมนิดาจากไปหนึ่งปีกว่าๆแล้วแต่ทางด้านเพื่อนๆและแฟนคลับก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมรวมถึงทางด้านเบิร์ดเทคนิคแฟนแตงโมนิดาที่มักจะออกมาโพสต์ถึงแฟนสาวอยู่บ่อยครั้งล่าสุดเบิร์ดสูญเสียอีกครั้งคนสำคัญในครอบครัวโดยเบิร์ดได้สูญเสียคุณย่าซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าดวงใจของฉันคุณย่าเป็นคนใจดีที่สุดในโลกเป็นคนเก่งที่สุดทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกหนูรักคุณย่านะครับ หนูจะอยู่ให้ได้ไม่เป็นภาระให้ใครจะเป็นเด็กดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเกิดชาติหน้าขอเกิดเป็นหลานย่าตลอดทุกชาติเลยนะครับคุณย่าไม่เหนื่อยไม่เจ็บแล้วนะหลับให้สบายนะครับกล่องดวงใจของหนูรักคุณย่านะครับ